ผมมายื่นเรื่องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการตรวจสอบ ใน กรณีที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับทำการ โครงการระบบคลาวด์ ซึ่งมีงบเกือบพันล้านแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ มอบหมายให้กับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ เอ็น ที เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่าสงสัยเพราะมีประชาชนเนี่ยเขาร้องมาที่ผม และผมก็ตรวจสอบรายละเอียดที่เอกสารต่างๆเนี่ยพบว่าการจัดซื้อจัดจ้างโครงการเกือบพันล้านแทนจะเป็น e-bidding เนี่ย แต่เป็นการเชิญชวนเฉพาะรายซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยที่ทางบริษัท เอ็น ที แล้วกันนะครับหรือโทรคมคมนาคมแห่งชาติเนี่ยเชิญชวนมาเจ็ดรายด้วยกัน แต่ปรากฏว่าในเจ็ดรายเนี่ยพอไปตรวจสอบเชิงลึกประเด็นที่หนึ่งไม่ได้ e-bidding แล้วประเด็นที่สองก็คือไปตรวจสอบพบว่า ในเจ็ดรายเนี่ย กรรมการคนหนึ่งเนี่ย ถือหุ้นสามบริษัท บุคคลเดียวนะครับแล้วอีกบุคคลหนึ่งอ่ะ ถือคือเป็นกรรมการทั้งสามบริษัทแล้วกรรมแล้วแล้วอีกคนผู้ถือหุ้นเนี่ยถือสองบริษัท นี่ประเด็นต่อมาเนี่ย พอไปตรวจสอบข้อที่สามเนี่ยพบว่า หลังจากมีการเสนอราคาเนี่ยซึ่งราคากลางอยู่เก้าร้อยเก้าสิบห้าล้านโดยประมาณเนี่ย พอเสนอราคาเนี่ย ที่เชิญชวนเฉพาะรายเนี่ย ถอนตัวครับ อย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าบริษัทต่างๆที่จะประมูลรับเหมางานเนี่ยเขาวิ่งหางาน แต่ห้าบริษัทกับกับไม่เสนอราคาซึ่งเป็นเรื่องแปลกมาก แล้วทำให้เหลือสองบริษัทคือบริษัทกกับขอแล้วกัน บริษัทกกับขอเนี่ยเสนอประมูลจากราคากลางเก้าร้อยเก้าสิบห้าล้านเนี่ย บริษัทที่ชนะเนี่ยเสนอเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านเศษ ผู้ผู้ที่แพ้เนี่ยเสนอเก้าร้อยเก้าสิบสองล้านเศษ ซึ่งไปคำนวณระยะ การเสนอราคาเนี่ย ห่างกัน ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตามหลักวิชาการของปปช.แล้วเนี่ยการเสนอราคาต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันส่อที่น่าจะไม่ไม่ชอบผิดปกตินะครับซึ่งผมเองพอไปตรวจสอบข้อสุดท้ายที่ประชาชนร้องมาเนี่ยโดยเอกสารหลักฐานเนี่ยเยอะมากเลยพอไปค้นเจออีกทีก็พบว่า ผู้ชนะ การประมูลที่บริษัทชนะเนี่ยบริษัทกแล้วกันนะครับ ชนะบริษัทขอเนี่ย ผู้ถือหุ้นบริษัทกเนี่ย เคยเป็นผู้ถือหุ้นอีกบริษัทหนึ่ง ที่ไปเขาเรียกว่าทำงานค้าร่วม ในหน่วยงานของรัฐหน่วยหนึ่ง คือแทนจะน่าจะเป็นเรื่องที่จะเป็นคู่คู่แข่งทางการค้าในการเสนอราคาให้เกิดประโยชน์กับรัฐเนี่ยกลับน่าจะไม่ใช่ นะครับน่าจะเป็นคู่ค้ามากกว่าอันนี้เราต้องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการในการตรวจสอบว่าเรื่องนี้น่าจะมีการสมยอมราคาหรือเป็นการทำให้เกิดความเสียหายต่อรัฐหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ผู้บริหาร เอ็น ที นะครับและก็พนักงานที่ดูแลในโครงการเหล่านี้ต้องมีส่วนในการที่จะต้องถูกตรวจสอบโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่ง ผิดกฎหมายฮั้วตาม กฎหมาย การสมยอมราคาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ที่ผมคิดว่า โครงการเหล่านี้มีการชนะการประมูลไปแล้วเมื่อเดือนมีนาหกเจ็ดแต่ยังไม่ดำเนินโครงการเพราะรองบประมาณถ้าปล่อยไว้เนี่ยจะเกิดความเสียหายแน่นอนนะครับเพราะว่ามีประชาชนเนี่ยเขาร้องมาและผมตรวจสอบเอกสารหลักฐานแล้วเนี่ยก็พบว่ามีความผิดปกติจึงให้หน่วยงานคือกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการในการตรวจโครงการเรียกพยานเอกสารต่างๆที่ผมได้รับมาส่วนหนึ่ง ในฐานะประชาชนแต่ว่าอาจจะได้ไม่ไม่ครอบคลุมเนี่ยอำนาจหน้าที่ตรงนี้เป็น มันเกินกว่า กฎหมายกำหนด ที่เป็นคดีทั่วไปเนี่ยมันควรจะต้องเป็นคดีพิเศษหรือไม่นะครับเพราะฐานความผิดเนี่ยมูลฐานมันถ้าเกิดมีความผิดเนี่ยมูลค่ามันเกือบพันล้านนะครับจึงมาร้อง นี่ประเด็นที่หนึ่งและเรื่องที่สองเนี่ยในการในในบริษัท เอ็น ที หรือบริษัทโทรคมแห่งชาติเนี่ยเป็นเรื่องความไม่ชอบมาพากลหลายเรื่องนะครับ วันนี้มีเรื่องที่ปรากฏเป็นข่าว เอาว่าในปีที่ผ่านมาหรือปีนี้เนี่ย เรื่องการรวบแก๊งตัดสายเคเบิล หลายจังหวัด มีการขโมยสายเคเบิลแบบนี้ปรากฏเสนอผ่านต่อสื่อนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ล่าสุดเนี่ย ขโมยกันหลายจังหวัด สายเคเบิลเหล่านี้คือสายเคเบิลทองแดง ที่บริษัท เอ็น ที เนี่ยไม่ได้ใช้แล้ว คือไม่ได้ใช้แล้วนะครับ คือฝังในใต้ดินทั่วประเทศเนี่ยมูลค่าหลายพันล้าน
ครับก็ วันนี้ก็ทางดรพร้อมพงศ์นพฤทธิ์นะครับอดีตสส บัญชีรายชื่อแล้วก็อดีต โฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับได้มายื่นเรื่อง ให้ทาง DSI นะครับตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องการ ทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างระบบคลาวด์ของกระทรวงสาธารณสุข โดยให้ตรวจสอบการทุจริตของ เจ้าหน้าที่และพนักงานของบริษัท เอ็น ที หรือโทรโทรคมนาคมแห่งชาติซึ่งวันนี้ทาง DSI นะครับก็ได้รับเรื่องไว้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนะครับก็เราก็จะให้ทางกองบริหารคดีพิเศษซึ่งจะเป็น ทางหน้าด่านของ DSI เรานะครับพิจารณาประมวลเรื่อง ไปยัง กองที่จะต้องรับผิดชอบก็น่าจะเป็นกองคดีว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือกองคดีฮั้วประมูลก็ทางได้ คุยกับทางกองบริหารคดีพิเศษแล้วก็จะรีบประมวลเรื่องเสนอท่านอธิบดีนะครับให้ ทางกองคดีฮั้วประมูลเนี่ยรีบดำเนินการสืบสวนก็น่าจะศุกร์หน้านะครับศุกร์หน้าเนี่ยเรื่องจะไปที่กองคดีฮั้วประมูลแล้วก็ผมในฐานะที่เป็นรองอธิบดีที่กำกับกองคดีฮั้วประมูลนี่ก็จะเร่งรัดให้รีบสืบสวน หาข้อเท็จจริงในเรื่องที่ร้องเรียนนี้มาให้เร็วที่สุดครับ ส่วนส่วนรายละเอียดจะขอขออนุญาตยังยังไม่เห็นรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็เข้าเข้าสู่ระบบในการ คาดว่าก็จะเข้าสู่ขั้นตอนในการที่จะรับเป็นเรื่องสืบสวนแล้วก็ตามที่ ที่ได้แจ้งไปนะครับจะจะรีบรีบดำเนินการครับ ครับ
ส่วนบริษัทเอกชนนะครับที่ว่ามีเจ็ดรายแบบมีหัวอะไร
เอาตรงนี้ต้องต้องขออนุญาตไปสืบสวน ข้อเท็จจริงนะครับเป็นวันนี้แค่เป็นการรับเรื่องแล้วก็อย่างที่บอกก็คือตามหน้างานแล้วเรื่องที่ร้องมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างที่ อ้างว่ามีการทุจริตในในในบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือบริษัท เอ็น ที ดังนั้นก็เดี๋ยวรับเรื่องมาเนี่ยเดี๋ยวก็ประมวลเรื่องเสนอเพื่อให้ทางกองคดีฮั้วประมูลเนี่ยสืบสวนตามนั้นเราก็จะมารู้แล้วว่ามีเอ่อมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างนะครับจะจะรีบแสวงหาข้อเท็จจริง เพื่อจะให้ทราบมากให้ด้วยเร็วที่สุดนะครับครับ
ท่านรองคะอย่างนี้ก็ต้องเรียกเจ็ดบริษัทมาด้วยไหมคะ
อ๋อยังไงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดยังไงก็ต้องเรียกมาให้ข้อเท็จจริงทุกท่านครับ ครับเรียบร้อยนะครับครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาเอาแค่นี้นะครับ